ขอความเจริญในพระธรรม จงมาเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ได้กล่าวถึงวิธีสลายคลายความเครียด อย่าให้ตรงนี้มันผ่า ถ้ามันแก่มันย่นเพราะว่าหน้ามันยังไม่อิ่มก็ไม่เป็นไรแล้วท่าน เป็นไปตามอายุสังขารรูปธรรม รูปธรรมมันก็อาจจะมีผลถึงนามธรรมคือจิตของเรา แต่แต่งนามธรรมให้มันงามซะ รูปธรรมมันก็พอดูได้ท่าน แต่เมื่อเครียดแล้วทำไงกระโดดโลดเต้นเล่นดนตรีเขียนกวีนิพนธ์หาคนรับฟัง ต้องหาคนที่รับฟังเรา คนรับฟังก็เป็นคนรับฟังที่ดี เพราะฉะนั้นจิตแพทย์ทั้งหลาย ในต่างประเทศเนี่ยท่านคิดว่าเขาเครียดไหมท่าน ถ้าไปดูเหอะ ประเทศในยุโรปอเมริกาเนี่ยจะมีอะไรฮะ เมืองที่เป็นธุรกิจทั้งหลายเนี่ยเมืองที่มีคนแข่งขันมากประชากรมากค่าครองชีพสูงจะมีคนมีความเครียด และการไม่ได้อยู่กับครอบครัวลูกเต้าจากกันไปไม่เหมือนคนไทยมันก็เครียดอีกแบบหนึ่ง เครียดแบบ lonely ไอ้เราก็เครียดแบบ family คือสมรมมาเครียดแต่เราก็ได้รับความสุขไอ้เครียดแบบเหงากับเครียดแบบ นานๆทีเนี่ยอยู่กันเยอะๆเนี่ย บางทีมันก็ดีมันมีเสีย แต่ไม่เสียแล้วหาคนรับฟังสิ เห็นไหมฮะ เราเป็นเด็กๆเราทุกข์ใจอะไรเราไปหาพ่อหาแม่ แต่งงานแล้วทุกข์ใจ ขออภัยท่านผู้ชม กูไม่อยู่กับมึงแล้วกูจะไปหาแม่กู กูจะไปคุยกับพ่อกู พ่อเขาก็นั่งฟังเขามีประสบการณ์เขาก็รู้ว่า ให้มึงระบายซะก่อนเดี๋ยวมึงหมดแล้วมึงก็กลับบ้าน คือมาเอามาทิ้งไว้ เหมือนคนทิ้งขยะในแม่น้ำเหมือนมาอาบน้ำในแม่น้ำลำคลอง กลับไปมาสะอาดสะอ้านหมดมันมีคนรับเอาความเครียดไปแล้ว และนักฟังที่ดีทั้งหลายก็มักจะได้ได้ประโยชน์มีคนเคารพนับถือ แล้วถ้าแก้ไขความเครียดได้ ไปทำอย่างนี้นะ ไปทำอย่างนี้เครียดแล้วก็ซดน้ำร้อนดื่มน้ำเย็นน้ำหวานทานของขม ทานของ ดื่มน้ำเย็นน้ำหวานทานของเปรี้ยวเคี้ยวของขมชมของดมของหอม หรือกระโดดโลดเต้นเล่นดนตรีคิดกันนิพนธ์ ไปไปทำซะไปไปลูกไปเอาสักอย่างหนึ่งเอา เอาสักอย่างหนึ่งเอา แล้วก็แนะนำสิ่งที่ดีไปพอเขา ได้ระบายความเครียดของเขาไปแล้ว เขาก็จะกลับไปยังมีความสุขส่วนเรานะมันผ่านพ้นมาแล้ว และกำไรจากความเคารพนับถือ มันจะมาหาเราเพราะฉะนั้นท่านไปดูศาลเจ้าไปดูพระประธานนั่นคือที่ระบายความเครียดผลไม้รากไม้เต็มไปหมด เพราะเขาเคารพนับถือผู้ที่รับฟังความทุกข์ของเขา